ขณะนี้นะครับเราอยู่บนถนนหน้าพระธาตุนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ช่องทางสำหรับรถจักรยานหรือไบเลนที่ทางกทมได้จัดทำขึ้นมานะครับในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์นะจะเห็นได้ว่ามี นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเดินอยู่เต็มไปหมดนะถึงแม้ว่า รถประจำทางหรือรถบัสที่มารับนักท่องเที่ยวมาส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะจอดอยู่นอกทางจักรยานก็ตามนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวลงมาเดินทางแล้วก็มีข้างหน้าก็จะเห็นมีรถเข็นขายอาหารนะของพ่อค้าแม่ค้านะครับจอดอยู่อีกหลายคันนะครับ ซึ่งสภาพอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเช้านะตั้งแต่เช้าเลยไปจนถึงค่ำนะครับทำให้ไม่สามารถจะขี่จักรยานได้แน่นอนนะตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเป็นจุดหนึ่งซึ่งจะต้องมาหาทางแก้ปัญหากันนะครับถ้าจะทำให้เป็นช่องทางจักรยานจริงๆเอ่ออาจจะต้องย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามต่อสนามหลวงหรือไม่นะครับหรือว่าถ้าอยู่ฝั่งนี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับซึ่งคงแก้ปัญหาได้ไม่ใช่ง่ายนะครับ งั้นทางจักรยานถึงแม้ว่าจะตีเส้นสีเขียวแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะประกาศเป็นทางจักรยานตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังหรือบังคับใช้กฎหมายไม่ได้นะครับ มันก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับการทำ ช่องทางสำหรับรถจักรยานในพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่า แม้แต่ในเมืองอื่นก็ตามนะครับ
เบิร์ตเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าทางจักรยานตั้งแต่เปิดมาเกือบเดือนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
แค่ผ่านหลังจากนายกเปิดไปไม่กี่วันเนี่ยก็พบว่าเริ่มมีบางจุดเนี่ยเริ่มทรุดโทรมเริ่มพังแล้วอย่างเช่นเสากั้นบริเวณถนนพระสุเมรุที่เนื่องด้วยรถใหญ่เนี่ยผ่านตลอดเวลาแล้วก็ทางคับแคบจะมีก็แค่เส้นถนนพระอาทิตย์ที่เหมือนว่ามันถือว่าเป็นเส้นจักรยานเดินอยู่แล้วแล้วก็ คนแถวนั้นเนี่ยเขาจะรับรู้อยู่แล้วว่าอ๋อเรามีเลนจักรยานอยู่ตรงนี้ก็คือเขาจะให้ความร่วมมือถือว่าก็ดีในระดับหนึ่งอย่างวินมอเตอร์ไซค์ก็คือจะไม่ยุ่งเลยเขาจะจอดหลบให้หมด สามล้อก็จะพยายามหลบให้แต่ว่าสำหรับเส้นอื่นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ายังมีการแบบเข้ามาจอดทับจอดบังอย่างเช่นแถวท่าเตียนที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือจะมีการจอดแบบกินไปทั้งแถวอยู่อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ ช่วงนายกเปิดก็ถือถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดอีกช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าก็คือเหมือนจะคอยมีคนคอยตรวจมีตำรวจคอยขับรถตรวจตลอดมีการล็อกล้อมีการตรวจจับคนที่มาจอดขวางช่วงปีใหม่มาก็เริ่มกลับเป็นสู่สภาพเดิมก็คือ คนตรวจอาจจะเริ่มน้อยลงก็คือคนก็เริ่มมอไซค์เข้ามาจอดบ้างมอไซค์เข้ามาขับบ้างอย่างเช่นช่วงถนนตะนาวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นกันก็คือสำลงสำล้อแท็กซ่งแท็กซี่จอดหมดไม่มีการแบบเกรงใจหรือว่าไม่ไม่สนใจว่าอ๋อนี่คือเลนจักรยาน
เรื่องการไม่ให้ปั่นสวนเลนมีปัญหาไหมในมุมมองของเบิร์ตเอง
คิดว่าถ้าในมุมมองเบิร์ตเองคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนใช้รถใช้ถนนแถวนี้อยู่หรือว่าโดยเฉพาะผู้ใช้จักรยานเพราะว่ากรณีว่าตอนแรกเนี่ยเอ้ยเบิร์ตดีใจมากที่มีเลนจักรยานแต่พอเบิร์ตเห็นกฎหมายหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องว่าเฮ้ยห้ามปั่นสวนเลนปุ๊บเอาละปัญหาเกิดขึ้นหนึ่งอย่างคือปกติเนี่ยอย่างเช่นถนนพระอาทิตย์ เป็นถนนที่แคบและเล็กอยู่แล้วถ้าบังคับแล้วเลนจักรยานก็แคบเหมือนกันเมื่อมีกฎออกมาอย่างเงี้ยว่าอ๋อห้ามปั่นสวนเลนห้ามปั่นเดินรถได้ทางเดียวในเลนจักรยานเท่านั้นก็คือกลายเป็นว่าเหมือนเป็นกรอบที่มาบังคับเราให้อยู่ในกรอบว่าคุณต้องปั่นอ้อมยาวตั้งไกลอย่างแปดกิโลเนี่ยบางหลายหลายจุดเลยที่เราไม่สามารถวนเพื่อเข้าแบบง่ายๆเพื่อจะกลับไปสู่สิ่งจุดที่เราต้องการอย่างโดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปที่เขาอยู่แบบบางลำพูหรือว่าอยู่บริเวณท่าพระอาทิตย์เนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะปั่นย้อนได้ถ้าจะทำตามกฎจริงๆพูดโดยตามตรงก็คือตามจริงถ้าเบิร์ดไม่ได้มาสำรวจไม่ได้มาดูแลหรือไม่ได้มาสนใจจริงจังเนี่ยเบิร์ดว่าเบิร์ดก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีราชกิจจานุเบกษาออกมาว่านี่เป็นทางจักรยานให้เดินรถทางเดียวมีกี่เส้นทางมีอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปเบิร์ดว่าไม่ทราบเพราะว่ามันไม่ได้ประกาศออกมาแบบชัดเจนแล้วตามข่าวก็ไม่ใช่ว่าจะมีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายว่าเอ้ยมีการจักรยานมีราชกิจจานุเบกษาออกมารับรองอะไรอย่างนี้ดังนั้นสิ่งที่คิดว่าสมควรทำก็คือควรมีการประชาสัมพันธ์ให้ ชาวบ้านให้เพื่อนๆนักปั่นได้รับรู้อย่างอาจจะให้ทางตำรวจเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่าเขาจะมีการปั่นตรวจในชุมชนแถวๆนี้ก็คือให้ตำรวจเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ให้เราว่า ให้ชาวบ้านรับรู้ว่าอ๋อเนี่ยเรามีเลนจักรยานเราประกาศออกมาแล้วเป็นราชกิจจานุเบกษาอะไรเงี้ยครับ
เห็นมีรถของกทมรถ
ขยะ
ขยะ
รถน้ำอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้เจอบ่อยไหมที่ปั่นตรวจ
ก็จะเจอหนักๆก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปั่น ห้า เจ็ด เจ็ดวันปั่นอยู่ประมาณสี่วันจะเป็นรถขยะของทางกทมเนี่ยที่จะมาเก็บขยะก็คือจะจอดเบียดเข้ามาในเลนโดยเฉพาะถนนตะนาวที่เป็นเลนมันเป็นเลนสวนมีแค่สองเลนก็คือสวนทางกันเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เลยต้องเบียดเข้ามาทับเลนเต็มที่เพื่อจะได้หลบรถที่จะสวนสวนทางกันสัญจรกันตามปกติ
ก็เท่าที่เราไปปั่นสำรวจเมื่อกี้เขาก็มีเว้นวรรคไว้ให้
ใช่ฮะจะมีช่องจะมีจุดที่ไม่มีเสากั้น
สำหรับรถเข้ามาจอด แล้วแล้วมันจะทำให้เสียหายได้ยังไงครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใช่ครับเขาเว้นช่องไว้ให้แต่ว่าพอรถจอดเข้าไปเนี่ยรถขยะมันใหญ่มากนึกภาพตามนะฮะก็คือพอรถเบียดเข้าไปในช่องปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไปจอดช่องที่เว้นไว้เนี่ยมันกว้างพอให้แค่เขาเบียดเข้าแต่มันไม่กว้างพอให้เขาขับออก ก็คือเวลาเขาเข้าไปจอดเขาก็หน้ารถเนี่ยเขาจะชนกับเสากั้นต้นแรกต้นที่จะอยู่หน้ารถเขาพอดีเวลาเขาขับออกก็คือขับทับออกไปเลยดังนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเสียหายต่อเสากั้นต้นที่อยู่หน้ารถเขาเพราะว่ารถกทมพวกนี้ไม่มีการถอยออก
ในมุมมองของเบิร์ตเองซึ่งเป็นคนที่ปั่นตรวจเส้นทางอยู่ประจำอยากให้พัฒนาอะไรบ้างครับในเส้นทางจักรยานนี้
ก็เรื่องหลักๆเลยอย่างแรกก็คือสภาพของเลนจักรยานเนื่องด้วย ถามว่ามันเหมาะกับการสัญจรไหมก็ มันช่วยให้เราสัญจรได้สะดวกมากขึ้นช่วยให้เราเฮ้ยแบบมั่นใจได้มากขึ้นว่าเฮ้ยเรามีเลนของเราแล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสภาพเนี่ยมันยังไม่เหมาะกับ คนใช้จักรยานทุกเพศทุกวัยจริงๆอย่างเช่นถ้าสำหรับถ้าบอกว่าเอาไว้สัญจรอ่ะมันก็พอได้แต่ว่าก็ยังมีกฎหมายเรื่องการเดินรถทางเดียวออกมาควบคุมหรือว่าถ้าเป็นของการท่องเที่ยวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลานักท่องเที่ยวมาปั่นเนี่ย เขาอาจจะยืมจักรยานจากเวโลบ้างหรือว่าเป็นทัวร์มาลงบ้างซึ่งบางคนก็ไม่ได้จะเป็นคนที่ปั่นเก่งหรือว่าปั่นคล่องแต่ว่าสภาพถนนเนี่ยมีทั้งหลุมบ่อมีน้ำนองมีอะไรเงี้ยคือ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ง่าย แล้วก็สัญญาณต่างๆ จุดแจ้งเตือนว่าเฮ้ยตรงนี้ถึงแยกต้องหยุดลงเดินเข็นข้ามอะไรอย่างนี้ยังไม่มี ก็คืออาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ทันระมัดระวังแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย โดยเฉพาะถ้าเป็นทัวร์เนี่ยฮะเขาจะมากันหลายหลายคัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจุดท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ค่อยมีจุดจอดจักรยานให้เขา ก็คือเหมือนแบบไปจอดปุ๊บคุณก็คือต้องหาวิธีแบบรวมกันไว้ให้ได้ แล้วก็ล็อกรวมกันหรือยังหรือต้องมีคนเฝ้า เพราะว่า ไม่มีจุดที่เราจะสามารถล็อกจักรยานได้อย่างปลอดภัย ครับก็สำหรับผมก็คือเป็นแอดมินของทางเพจจากชมรมจักรยานมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับผมก็คืออยู่บริเวณจุดนี้แล้วคือบ้านผมก็อยู่แถวๆนี้ผมก็สำรวจพยายามสำรวจให้ได้เกือบทุกวัน เพื่อจะมาพยายามอัปเดตข่าวให้เพื่อนจักรยานได้รับทราบตลอดว่าอ๋อสภาพเลนเราปัจจุบันเป็นยังไงแล้ว เขาปรับปรุงไหมเขามีการซ่อมแซมส่วนไหนบ้าง ก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆนะครับความสำเร็จของทางจักรยานนะครับยังต้องวัดกันอีกยาวไกลยังต้องใช้เวลายังต้องอติดตามเรื่อยๆนะครับในเราในฐานะประชาชนนะครับผมถูกถามอยู่ประจำว่าเราจดจ่อกับเรื่องทางจักรยานมากไปหรือเปล่าความจริงแล้วไม่ใช่นะครับเราเป็นภาคประชาชนที่สามารถที่จะ บอกถึงจุดบกพร่องต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆของเส้นทางที่ทางภาครัฐทำให้เราเนี่ย ว่ามีจุดไหนที่มีข้อบกพร่องมากๆเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางให้ภาครัฐได้แก้ไขต่อไปนะครับ